ซ่อนใครคะ
ช่วยแม่
ซ่อนแม่
เพนอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวลูกโดนร้อน
รู้เลยลูกอยู่ไหน
ดีๆนะ ไม่รู้อ่ะ เปิดมาโป๊ะใช่พอดีว่าจะของไว้ข้างหลังสักหน่อยรถมาจอมเว้ยรถกระจกเยอะ
โล โล
เห็นแล้วจะมาซื้อยำใช่ไหม
ดูชุดด้วย จะไปให้อาหารปลา
ไม่ใช่เราไปว่ายน้ำ
แอบอัดคนที่มันดี ไม่รู้ตัว
ไปเลยนะ เต็มที่เลย
ป้า ตาเต้นมาเมื่อไหร่นะ
หลังจากนั้นเขาก็จะรู้แล้วว่าจะก็แบบว่าวางไว้ตรงนี้
บูบี้บูบี้บูบี้
เห็นไหมหลบแล้ว
ไอ้บูบี้บูบี้
มีแต่แขนแล้วเนี่ย
I like that. I like the booby booby. I like that. I like the booby booby. I like that.
เฮ้ยอะไรอ่ะท้องฟ้า
ไปโผล่ทางนู้นเลย
โอ้โห โอ้โหไหนหยิบของนี่สิครับมีอะไรบ้าง
แล้วที่บ่ะ
เมียไปให้ปะ
ไว้ ดีใจดีใจดีใจ
ก็เข้าร้านตัวก่อนนี่ค่ะ
How you like that? Ding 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 ding. How you like that? Ding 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 ding. มาถึงได้ค่ะ How you like that? Ding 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 ding.
นี่มันทางของพี่ชัด
ขายผัก คืออะไรวะ
ป้าเจ็บหมด
ก็บอกว่าเราฟังไว้ก่อนนะ
โดนแน่ ไม่ขยุมหัวละหนึ่ง
สนุกเหรอ
ไปผายปอดเร็ว ไม่ใช่ละ ป้า
ลงไปอีก ลงไปอีกกอดได้ใจกอดได้ใจกอดได้ใจ
โอเค 2 3 4
ลูกบอลหาย หนีแล้ว เล่นน้ำยังไงเก๊กหวยขนาดนั้น
ไม่ไหวแล้ว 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 เร็วอีก เร็วอีก เร็ว มาบอลไปนู่นแล้ว แอมแอม ไม่ถึง
แล้วใครจะช่วยถามเลย
ขอยืนโยนมันนึง เย้ยเอาไปรับ ไปรับ ให้ไปยืนรอรับไปเดี๋ยวป้าโยนไป อ่ะ
ว้าย
โยนให้ เข้าไป
ป้าแกล้งแบบนี้ดีกว่า
เอาไปเอาไปเอาไป
ได้แล้ว พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวดิดูคนลอย
พอแล้ว
ลอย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 
ช่วยด้วย
ตลกอ่ะ ป้าขึ้นเถอะหนาวแล้ว
baby
เออ มีคนดึงขา เนี่ย
มีคนโดนลาก